สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
เทพประจำวันเกิดตามตำนานชาติเวร ตำนานชาติเวร และหลักโหราศาสตร์ในคลิปนี้ เกิดขึ้นจากการค้นคว้าจากตำรับตำราโบราณ และได้เรียบเรียงโดยท่านอาจารย์สวรศิลป์ ซึ่งจะนำเสนอเรื่องราว และตำนานที่มีมาแต่โบราณกาล มาให้ท่านผู้ฟังได้ศึกษาและสนใจ ได้รู้เรื่องหลักเกณฑ์ในการพยากรณ์ การใช้สี เครื่องแต่งกาย และการบูชาพระประจำวันเกิด ตามตำนานโบราณที่ได้บันทึกไว้ หากคลิปนี้ได้อำนวยประโยชน์ให้ท่านผู้ฟัง และท่านผู้ศึกษาโหราศาสตร์ตามความประสงค์แล้ว ทางเราขออุทิศผลบุญกุศลในการเผยแพร่นี้ ให้แด่ท่านอาจารย์สวรศิลป์และท่านปรมาจารย์โหราศาสตร์ทั้งหลาย ที่ได้กรุณาเผยแพร่ ให้วิชาโหราศาสตร์ได้คงอยู่ต่อไปชั่วกาลนาน ทางเราหวังว่า ตำนานชาติเวรนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านและขอให้ท่านผู้ฟัง และท่านผู้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ จงประสบความสำเร็จ สมดังปรารถนาทุกประการเทอญ เทพประจำวันพฤหัสบดีตามตำราชาติเวร พระพฤหัสบดี ตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า พระอิศวรผู้เป็นเจ้า สร้างขึ้นจากฤาษีสิบเก้าตน คือทรงรายเวทให้กายฤาษีสิบเก้าตนนั้นละเอียดลง แล้วเอาผ้าสีแสด ห่อผงนั้น ประพรมด้วยน้ำอมฤต ก็บังเกิดเป็นองค์พระพฤหัสบดีขึ้นมา มีสีกายเป็นสีแก้วไพฑูรย์ ทรงทิพยอาภรณ์ สุวรัตนรูจี แจ่มด้วยมุกดาหาร และมีวิมานเป็นสีบุษรา กับทรงมคราชในอาทิตย์ไทยโพธิบาทกล่าวว่า ทรงมนดกพระพฤหัสบดีมีมนดกนั้นเป็นพาหนะสถิตในปัจจิมทิศ ตำนานกล่าวว่า กาลครั้งหนึ่ง พระพฤหัสบดีเกิดมาเป็นนกอีลุ้ม พระจันทร์เกิดเป็นเหยี่ยว บินมาจับนกอีลุ้ม นกอีลุ้มจึงหันไปหลบซุกซ่อนอยู่ในรอบเท้าโค เหยี่ยวบินโผลงมาปะทะมูลดินแห้งกับรอยเท้าโค อกแตกตาย อีกตำนานกล่าวว่า ในกาลสมัยหนึ่ง พระจันทร์มีความกำเริบเพราะเหตุที่ทำพิธีราชสุระสำเร็จ จึงไปลอบลักพานางดารา ผู้ซึ่งเป็นชายาแห่งพระพฤหัสบดีมา ขันผัวติดตามไปขอคืนก็ไม่ยอมให้ ผลสุดท้ายก็เกิดรบกันใหญ่ระหว่างพวกเทวดากับเทวดาที่เรียกกันว่า เทวาสุรสงคราม ผลของการรบสงบลงด้วยมีพระพรหมมาห้าม และบังคับให้พระจันทร์ส่งนางดาราคืนให้แก่พระพฤหัสบดี แต่ในระหว่างที่นางดาราได้ไปตกอยู่กับพระจันทร์จึงได้เสียกับพระจันทร์จนมีครรภ์กับพระจันทร์แล้ว ภายหลังเมื่อประสูติโอรสออกมาก็คือพระราหู ตามหลักพยากรณ์พระพฤหัสบดีเป็นดาวขนาดใหญ่รองลงมาจากพระอาทิตย์ สร้างขึ้นจากพระฤาษี ตามธรรมดาพระฤาษีต้องแก่กล้าไปด้วยวิชาอาคมเวทมนต์ญาณต่างๆดังนั้นพระพฤหัสบดีจึงมีอำนาจอิทธิฤทธิ์และอิทธิพลมาก เป็นเจ้าแห่งศิลปะวิทยาการทุกประเภท มีศีลมีธรรมอันสูงส่ง ผู้ใดมีพระพฤหัสบดีกุมลัคนา ถือว่าเป็นโกมุต เกณฑ์มีกลิ่นหอม เป็นที่เคารพบูชาของสมณชีพราหมณ์ทั้งหลาย ดาวพฤหัสบดีเสมอด้วยพระอิศวรคือเจ้าแห่งดาวนพเคราะห์ทั้งหลาย มีความรู้ความสามารถทางไสยศาสตร์ไตรเพศต่างๆกอบด้วยมีใจเมตตากรุณาปาณี อบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อ สุขุมรอบคอบละเอียดถี่ถ้วน ไม่ให้โทษแก่ผู้ใดเพียงแต่ไม่ช่วยเท่านั้นก็พอแล้วถ้าได้เป็นศัตรูกับใครแล้วร้ายกาจนัก ถึงกับวอดวายชิบหายขายตนเลยทีเดียวผู้ที่มีพระพฤหัสบดีเป็นศัตรู นับว่าเคราะห์ร้ายที่สุด ในการดูดวงชะตาการพยากรณ์ทั้งหลาย ก็ต้องดูพระพฤหัสบดีเป็นลัคนากรอื่นเสมอ มิตรของพระพฤหัสบดีก็คือพระอาทิตย์ เพราะเป็นบุตรเขย ส่วนพระอังคารพระเสาร์และราหูในสามดวงนี้ ถ้าไปต้องกันเข้าเมื่อใดเจ้าชะตามักได้รับความเดือดร้อนแต่ได้ไปถูกพระอาทิตย์ พุธ ศุกร์ก็จัดว่าดีได้ หากไปพบกับพระจันทร์ซึ่งเป็นธิดาแล้ว บิดาสั่งสอนธิดาไม่ยอมเชื่อถ้อยคำของบิดากลับโกรธบิดา ขันบิดาลงโทษท่านก็สงสาร เล่นเอาหนาวหนาวร้อนร้อนไปทั้งสองฝ่ายต่างไม่ลงรอยซึ่งกันและกันทำให้เจ้าชะตาเข็ดหลาบไปนานเพราะจะให้โทษก็ไม่เชิงให้คุณก็ไม่ใช่ กลายเป็นทุกขลาภไปเพราะทำให้สุดแสนจะทนทุกข์ทรมานเดือดร้อน กลุ้มใจ เศร้าโศกาหมองสีไปพฤหัสบดีนี้โบราณอาจารย์ถือกันต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้ ถือว่าเคยเป็นครูเยาวชนผู้เริ่มเข้าโรงเรียน มักจะตั้งตนไปเข้ากันในวันพฤหัสบดี บูชาครูกันในวันพฤหัสนี้ทุกรายไป แม้ในโรงเรียนต่างๆทั้งรัฐบาลและราษฎร์ในทุกวันนี้ พอขึ้นปีใหม่หรือเทอมใหม่ มักจะให้เด็กนักเรียนนำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ครูกันเสียครั้งหนึ่งในวันพฤหัสบดีนี้พระพฤหัสบดีนี้เป็นดาวศุภเคราะห์ การใช้สีเครื่องแต่งกาย แต่งกายพฤหัสล้วนสีเหลืองเลื่อมประภัสสร ส่งกาญจนะประเทืองเทียบแท้ ไพฑูรย์รัดรองเรืองรังสฤษดิ์ พาดผ่านสังวานพาวเพชรรัตน์รุ่งเรืองจรัสจรูน พระบูชาวันเกิดวันพฤหัสบดี คนใดเกิดวันพฤหัสบดีควรมีพระพุทธรูปปางทรงประทับนั่งสมาธิ หรือโพธิบัลลังก์บูชาจึงจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองดี
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด ซับสไครบ์